สวัสดีครับคุณพี่ครับ สวัสดีครับ คุณพี่มาจากไหนเข้ามาขายอะโวคาโด
จากภูทับเบิกค่ะ
ภูทับเบิกหล่มสัก
ลมสัก
เพชรบูรณ์นะครับ มาไกลเลยเนี่ย
ไกลค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างเขาเรียกสายพันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้พันธุ์เฮกค่ะ
อะไรนะ
พันธุ์เฮกอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
เอออันนี้มัน034
อ๋อถ้าเป็น ลักษณะลูกอย่างนี้ก็คือเขาจะอร่อยน้อยกว่าแบบนั้น
อันนี้อร่อยกว่าค่ะ
อร่อยกว่า
แล้วก็อันนี้พื้นเมือง
อันนี้สายพันธุ์อะไร
อันนี้พื้นเมือง
สายพันธุ์พื้นเมือง อันนี้เป็นอะไร
นี่034
034แล้วนี่ล่ะ
อันนี้พันธุ์เฮก
เป็นพันธุ์แรก ๆ ของอะโวคาโดไหม
ใช่ อันนี้เป็นพันธุ์เฮกที่อร่อยที่สุดของ
อร่อยที่สุดแล้ว ตลาดนัดเจ้าสัวคุณพี่มาทุกวันอะไร
ไม่วันเพิ่งมาวันนี้แหละแต่กันมาอยู่แต่เป็นโควิดมาเลยไม่ได้มา
อ๋อหลังจากโควิดก็เพิ่งมาเนี่ยใช่ไหมตั้งนานแล้วนี่ ตั้งปี2 ปีแล้วนี่ค่อยมาเนี่ย
ใช่ แต่ตอนนี้มาบ่อยอยู่
มาบ่อยอยู่ แล้วก็ห่างหายไปนานเนาะ
พอดีโควิดมาแล้วนะไม่ได้
โอเคโอเค พี่มาไกลเหมือนกันนะ